เออ เออ ใส่ไม่ให้หมดทุกคนเลย ใครนอนบ้างวะ นี่กูมีทางมึงหรอก ตอนนี้นักร้องได้ร้องแล้วนะครับ เพลงเพราะมาก เอ็โคไหนเอ็โค
ทีมอะไรทีมเลยมันนับมันคือทีมเลย
ผมจะขอสัมภาษณ์หน่อยว่าคุณนอน
ไอเกมนั่นน่ะ
สบายหรือเปล่าครับ
เอ็กช็อตอ่ะ
เขาบอกว่าสบายมากครับ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์ว่า ผมจะหลับสบายเนาะดูเสียงสิ อยู่
ทำ